สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับวันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เราเลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับจะเป็นยังไงถ้าความผิดพลาดในวัยเด็กของเด็กชายคนหนึ่งทำให้พ่อต้องออกโรงตามแก้แค้นหนังเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Mutilator ครับเป็นหนังปี 1984 ชื่อภาษาไทยว่าพ่อพันเชือดครับติดตามฟังกันนะครับก่อนที่จะไปฟังขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตเนื้อหาด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งขณะที่แม่กำลังทำเค้กสำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับผู้เป็นพ่อทันใดนั้นเองเอ็ดลูกชายของเธอได้แอบหยิบเอาปืนลูกซองในห้องมาเล่นจนได้เผลอทำปืนลั่นถูกแม่ของเขาเธอเสียชีวิตทันทีพอดีกับที่พ่อของเอ็ดกลับมาที่บ้านพ่อก็ได้แต่ช็อกกับภาพที่เห็นแต่เขานิ่งเงียบเขาทำใจไม่ได้ที่ภรรยาจะต้องมาตายเพราะความซุกซนของลูกชายหลายปีต่อมาเมื่อเอ็ดโตขึ้นเป็นหนุ่มเขาและกลุ่มเพื่อนรวมกัน6คนกำลังกินดื่มกันอย่างสนุกสนานจากนั้นลาฟเพื่อนชายจอมขี้เล่นของเอ็ดก็เดินมาบอกกับเอ็ดว่ามีโทรศัพท์จากพ่อของเขาโทรมาพอดีขณะที่เอ็ดลุกไปรับโทรศัพท์ไมค์และลินดาคู่รักทั้งสองที่เป็นเพื่อนของเอ็ดต่างก็สงสัยว่าในกลุ่มทำไมเป็นพ่อของเอ็ดที่โทรมาก็พ่อของเขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอแพมแฟนสาวของเอ็ดก็บอกกับเพื่อนๆว่าที่จริงแล้วไม่ใช่พ่อของเอ็ดที่ตายแต่ว่าเป็นแม่ต่างหากเพราะตอนที่เอ็ดยังเด็กเขาบังเอิญเล่นปืนจนทำให้แม่ของเขาต้องตายส่วนพ่อของเขาก็แทบจะเป็นบ้าเพื่อนทุกคนต่างพากันสลดกับเรื่องราวที่แพมเล่าให้ฟังหลังจากที่เอ็ดวางสายจากพ่อเขาบอกเพื่อนๆว่าพ่อสั่งให้เขาไปทำความสะอาดบ้านตากอากาศของพ่อและปิดที่นั่นไว้ในช่วงฤดูหนาวซึ่งบ้านของพ่อนั้นอยู่ริมทะเลดูเหมือนว่าเพื่อนจะชอบใจกันมากที่จะได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันแต่เอ็ดกลับไม่ได้รู้สึก happy กับทริปแบบนี้แบบเพื่อนๆของเขาเท่าไหร่นักวันต่อมาหนุ่มสาวทั้ง6คนก็พากันเดินออกไปยังบ้านของเอ็ดตามคำสั่งของพ่อด้วยรถคันเดียวกันพวกเขาเดินทางไปรับลาฟและซูแฟนสาวของราฟไปด้วยกันการเดินทางเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขกันมากๆตามแบบภาษาวัยรุ่นระหว่างทางก็เกิดรถเสียเครื่องร้อนขึ้นมาบ้างทำให้พวกเขาต้องแก้ปัญหากันเล็กน้อยซึ่งก็สามารถผ่านไปได้อย่างดีแต่ความสุขระหว่างการเดินทางของกลุ่มวัยรุ่นกำลังจะผ่านไปโดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าปลายทางข้างหน้านั้นพวกเขาจะต้องเจอกับอะไรเมื่อทุกคนมาถึงที่บ้านริมทะเลของพ่อเอ็ดทุกคนก็เดินสำรวจไปรอบๆบ้านโดยเฉพาะลาฟที่ดูจะตื่นเต้นมากกว่าคนอื่นเมื่อเขามาถึงที่นี่ภายในบ้านมีของประหลาดๆมากมายทั้งหน้ากากบูชายัญอาวุธเบ็ดตกปลาขนาดใหญ่แล้วก็มีของมีคมอีกมากทุกคนต่างพากันตื่นเต้นกับของสะสมของพ่อเอ็ดจากนั้นเพื่อนๆก็ดันไปเจอกับรูปของเพื่อนพ่อเอ็ดที่นอนเลือดอาบอยู่ทุกคนก็เริ่มสงสัยว่าพ่อจะเก็บรูปแบบนี้อัดใส่กรอบไว้ทำไม แต่เอ็ดก็บอกว่าเป็นรูปของเพื่อนที่เกิดอุบัติเหตุขณะที่เขาเล่นสกีเท่านั้น แล้วเอ็ดก็เล่าเรื่องราวของพ่อให้เพื่อนฟังว่าพ่อเขาเป็นคนชอบจับปลาล่าสัตว์และเป็นคนที่ใช้อาวุธได้เก่งมากๆหลังจากสำรวจรอบบ้านกันไปที่เรียบร้อยทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักในที่ของแต่ละคนโดยหารู้ไม่ว่าตอนนี้พ่อของเอ็ดถือขวานหลบซ่อนตัวรอจัดการกับพวกเขาอยู่ต่อมาในขณะที่ไมค์และลินดากำลังจูบกันอย่างมีความสุขในมุมห้องครัวเพื่อนๆแต่ละคนก็หยอดมุกตลกกันไปมาลัฟกับซูก็ออกมายืนดูวิวทะเลอยู่ที่หน้าต่างห้องพักอย่างมีความสุขพวกเขาทุกคนดื่มและสนุกสนานกันมากในคืนนี้ตัดสลับมาที่ภาพของเอ็ดในวัยเด็กกำขวานแล้วปาดคออยู่ซึ่งเป็นภาพในจินตนาการของพ่อของเขาหรือว่าการสั่งการให้เอ็ดและเพื่อนๆมาที่บ้านตากอากาศครั้งนี้จะเป็นแผนของพ่อต่อมาไมค์และลินดาได้แยกตัวออกมาจากกลุ่มมาเปิดห้องเก็บของชั้นล่างของบ้านเพื่อบรรเลงเพลงรักกันโดยที่ไม่รู้ว่าพ่อของเอ็ดหลบอยู่ที่นี่พร้อมกับขวานคู่กายเขากำลังรอเตรียมจู่โจมคู่รักทั้งสองอยู่พอดีกับที่แพมเข้ามาเรียกทั้งสองคนไปกินมื้อเย็นกันทำให้ทั้งคู่รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นทุกคนก็มากินมื้อเย็นกันพร้อมหน้าพร้อมตาขณะนั้นเอ็ดและแพมกำลังช่วยกันเก็บจานบนโต๊ะอาหารไมค์และลินดาก็แยกออกมาจากเพื่อนอีกครั้งเพื่อไปเดินเล่นสวีทหวานกันริมทะเลยามดึก ขณะที่เพื่อนๆเล่นเกมอยู่ในห้องพักแพมก็นึกขึ้นได้ว่าไมค์และลินดาออกไปเดินเล่นที่ริมทะเลนานเกินไปแล้วก็เลยตัดสินใจเดินกันออกไปตามหาแต่ลาฟเป็นคนขี้เล่นและเขาเป็นตัวตลกของกลุ่มนั้นก็ยังคงพูดจาสนุกสนานอยู่เพราะคิดว่าเพื่อนทั้งสองคนคงแค่ออกไปเดินเล่นเพลินๆแล้วไม่กลับมาเท่านั้นทางด้านไมค์และลินดาได้เดินมาถึงสระว่ายน้ำแห่งหนึ่งใกล้กับบริเวณนั้นขณะที่ทั้งสองคนลงว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานปรากฏว่ามีมือมือหนึ่งได้กระชากร่างของลินดาลงไปในสระว่ายน้ำแล้วพาเธอที่ขาดใจตายไปแล้วขึ้นจากสระพร้อมทั้งเอาเสื้อผ้าของทั้งคู่ไปด้วยไมค์ที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแต่เขาไม่เห็นแฟนตัวเองก็เริ่มกังวลแถมเสื้อผ้าที่กองอยู่ริมสระก็มาหายไปด้วยแต่ไมค์เข้าใจว่าลินดาแฟนสาวอาจจะล้อเขาเล่นไมค์จึงเดินออกตามหาลินดาไปตามทางที่มีเสื้อผ้าของเขาทั้งคู่ถูกทิ้งไว้เป็นระยะระยะคล้ายกับการบอกทางให้เดินตามไปแล้วไมค์ก็มาเจอเข้ากับยกทรงของลินดาวางอยู่เขาเดินไปตามทางนั้นซึ่งเป็นทางที่กลับมาสู่ห้องเก็บของที่เขาเคยเข้ามาก่อนหน้านี้สุดท้ายไมค์ก็ได้เจอกับบิกินี่ของลินดาแขวนอยู่ที่ลูกบิดประตูไมค์ยังเข้าใจว่าลินดาแฟนสาวกำลังยั่วยวนเขาอยู่แน่ๆเขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วพ่อของเอ็ดก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าตรงเข้าไปเฉือนที่ร่างของเขาไมค์ขาดใจตายทันทีแล้วก็ลากศพของเขากลับไปซ่อนไว้ที่หลังประตูโดยเพื่อนทั้งสี่ก็ยังคงเดินตามหาตัวไมค์และลินดาไม่เจอและพวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อมาได้พบกับคอปเจ้าหน้าที่รปภ.ที่ออกมาเดินสำรวจบริเวณชายหาดแห่งนั้นพอดีคอปสงสัยว่าเด็กๆพวกนี้เป็นใครเอ็ดก็บอกว่าเขามาที่นี่ตามคำสั่งของพ่อพวกเขาก็เลยถามคอปว่าเห็นไมค์กับลินดาไหม คอปก็ตอบว่าไม่เห็น พร้อมกับเตือนพวกเขาด้วยว่า อย่าออกมาเดินเล่นที่บริเวณชายหาดช่วงกลางคืน เพราะว่ามันอันตราย และตอนนี้พายุฝนกำลังเข้ามาซะด้วย จากนั้นคอปก็เดินสำรวจความปลอดภัยบริเวณริมหาดต่อ มาที่บริเวณบ้านพ่อของเอ็ดพร้อมกับทำการรายงานเหตุการณ์ผ่านเครื่องมือสื่อสารตามหน้าที่ปกติ ทันใดนั้นพ่อของเอ็ดก็โผล่มาแทงไปที่คอของคอฟในตอนที่เขาเผลอ แล้วตัดหัวของเขาทันที จากนั้นระหว่างทางเดินกลับบ้านพักของทั้ง 4 คนที่เหลือ ทุกคนก็อยู่ในสายตาของพ่อเอ็ดตลอดเวลา เขากลับมาดื่มเบียร์กันที่บ้านอีกรอบ แต่ครั้งนี้เอ็ดได้กำหนดเกมซ่อนหาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เล่นกัน โดยที่กติกาของคืนนี้ก็คือ พวกเขาจะต้องดื่มเบียร์ด้วยกัน โดยที่ไม่มีแสงไฟ แล้วให้ซูปิดไฟที่อยู่ในบ้านทั้งหมด แล้วเพื่อนๆอีก 3 คนก็ต้องเข้าไปหาซูให้เจอ เมื่อเกมเริ่มขึ้น เพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกก็เดินเข้ามาหาซูในความมืด โดยที่แพมหาซูเจอเป็นคนแรก และแพมก็เข้าไปหลบใต้โต๊ะตามกติกา ทางด้านลาฟที่เดินมาเรื่อยๆก็ยังคงหาเพื่อนไม่เจอในความมืด เขาค่อยๆย่องมาจนเจอกับซู แล้วก็เข้าไปหลบใต้โต๊ะกับแพม เกมในคืนนี้เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นพ่อของเอ็ดก็แอบเดินเข้ามาในบ้านท่ามกลางความมืด เขาเดินผ่านจุดที่ลาฟและแพมหลบอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งเอ็ดก็เดินเข้ามาพอดี โดยที่เอ็ดไม่รู้ตัวเลยว่าพ่ออยู่ที่นี่ด้วย แต่แปลกที่พ่อเลือกจะเดินออกจากบ้านไป โดยที่ยังไม่ได้จัดการกับพวกเขาที่เหลืออยู่ เมื่อจบเกมในคืนนี้แล้ว พวกเขาก็แยกย้ายกันเข้าไปนอนโดยที่ไม่รู้ว่าด้านล่างของบ้านนั้นมีศพของเพื่อนและคอฟที่ถูกเสียบอยู่ที่นั่น คืนนั้นลาฟเดินลงมาชั้นล่างของบ้านเพื่อล็อกประตู เขาเลยส่งเสียงเรียกไมค์และลินดาดูอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ลาฟเดินเข้าไปเจอบิกินี่ของลินดา ที่พ่อของเอ็ดแขวนเอาไว้ตรงที่ลูกบิดประตู และด้วยความทะเล้นของลาฟ เขาก็แกล้งทำเสียงดัง เพราะคิดว่าเพื่อนทั้งสองคนอยู่ที่นี่ พ่อของเอ็ดที่กำลังนอนหลับก็ลืมตาตื่นขึ้นมา เพราะเขาได้ยินเสียงของลาฟ เมื่อลาฟเปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็ได้ถูกพ่อของเอ็ดใช้ง้าวแหลมแทงเข้าที่ลำคอของเขาเข้าอย่างจัง จนเขาสิ้นลมหายใจทันที ทางด้านซู เอ็ดและแพมที่อยู่ด้านบน เขาได้ยินเสียงบางอย่างด้านล่าง ซูจึงตัดสินใจเดินลงมาหาลาฟด้วยความเป็นห่วง เพราะว่าลาฟหายไปนานมากแล้ว ด้านพ่อของเอ็ดที่แอบเข้ามาทางประตูหลัง ก็เดินเข้ามาหยิบเอาอาวุธภายในบ้าน ส่วนแพมก็พยายามปลุกเอ็ดพอได้ยินเสียงประหลาดภายในบ้าน จนดูไม่น่าไว้วางใจ ทั้งสามเริ่มหวาดกลัว เพราะเพื่อนทุกคนหายไปกันหมด พวกเขาจึงกำลังจะหนีออกไปจากที่นี่ แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว ซูโดนพ่อของเอ็ดใช้เบ็ดตกปลาขนาดใหญ่ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นเอ็ดและแพมก็ได้มาพบศพของทุกคนที่ชั้นล่างของบ้าน ทั้งคู่พยายามหนีจากน้ำมือของพ่อที่เคียดแค้นเขาอย่างมาก เอ็ดผลักแพมเข้าไปในห้องเก็บของ เพื่อหวังจะให้แพมรอดตาย แต่เอ็ดกลับถูกลากเข้าไปเพื่อที่จะใช้ขวานตัดคอ แต่แพมออกมาขวางไว้ได้ก่อน จนตัวเธอได้รับบาดเจ็บไปด้วย แพมพยายามค้นหาอาวุธที่ใกล้มือ และแทงเข้าไปที่คอ จากนั้นแพมได้ช่วยพาเอ็ดที่บาดเจ็บมาขึ้นรถ เพื่อต้องการหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่ว่ารถดันสตาร์ทไม่ติด พ่อของเอ็ดที่ยังไม่ตายก็เลยตามมาจัดการกับทั้งคู่ จนเกิดการต่อสู้กันบนหลังคารถ จังหวะนั้นเมื่อแพมสตาร์ทรถได้สำเร็จ จึงทำการถอยรถอัดพ่อของเขาเข้ากับกำแพง จนตัวขาดเป็น2ท่อน แต่พ่อของเอ็ดก็ตายยากสุดๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุตอนนั้นพอดี พ่อของเอ็ดที่ร่างขาดครึ่งหนึ่งเหลือแค่ตัวช่วงบน ก็ยังสามารถที่จะฟันขาของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนขาดได้ ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายไป ต่อมาเอ็ดและแพมฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล ทั้งสองคนได้รับการรักษาทั้งร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำ ตัวเอ็ดช็อกมาก ส่วนแพมก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แล้วหนังก็จบลง ครับเป็นไงบ้างครับ พ่อพันเชือดนะครับ ก็ใครนะครับจะไปคิดว่าความผิดพลาดตั้งแต่เด็ก จะทำให้พ่อแค้น ทางเรื่องก็สนุกสนานแล้วก็เอาใจช่วย แต่ว่าคิดดูอีกแง่มุมนึงเนี่ย เราเข้าใจนะว่าพ่ออาจจะรู้สึกเสียใจมากนะครับ แต่ว่าพ่อเองมีพื้นฐานของความโหดร้ายอยู่แล้วนะครับ ก็ดูจากอาวุธที่มีแล้วก็ภาพของเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุ เมื่อมีความแค้นเป็นทุนนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยจัดแบบไม่ยั้งเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมแล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ มีหนังเรื่องไหนอยากจะแนะนำสามารถแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ